ตายเลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ครับ วันนี้เสียปินพามาดู นี่ครับทีมงาน รถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้ สวยๆนะครับ เอ่อช่อง YouTube ฟ้าใสไรเดอร์ครับผมนะ ร้านฟ้าใสไรเดอร์
มันสวย
เอาเอาสักคันนะ
ฮะ
สักคันนะ
อยากซื้อไปขี่สักคันอ่ะ
ฮะ
ผมอยากซื้อไปขี่สักคันอ่ะ
เสียลองถามราคา
ชอบมาก
เลยขอยินยอม
ฮะ
ชอบมากเลยเนี่ย
สแกนหน้า
ที แซด โอ้โหหายากเลย
ใช่ใช่ เยอะ
ที แซด อาร์
ได้ใครยังไม่ได้
โอ้ครับ
ผมอยากได้สักคันอ่ะ
อยากได้ก็ซื้อตัวแต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายหมดแล้ว
มีไหม
หมด
ขายขายหมดทุกคันมีเจ้าของผู้ที่โอนเต็มหมดแล้ว
หมด
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ อันนี้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
ใช่ร้อยห้าสิบ ที แซด อาร์
อันนี้ล่ะ
อันอันนี้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ห้า
โอ้ อันนี้สี่หมื่นห้าครับ
ทีแซด
อันนี้ล่ะ
สองสี่หมื่น
อันนี้อันนี้หมื่นเก้า
สี่หมื่นห้า
โอ้
สี่หมื่นห้าเพลงเพราะไฟ
อันนี้เขาสวยอ่ะ
ไฟมันมี
นี่เนี่ย
เนี่ยหมื่นเก้าสวยมากเลย
แบบเดียว
โอ
สี่หมื่น้เก้า
ยนี่
โอ้ดูของแต่งเนี่ย
อันนี้ชอบเลยอันเนี้ย
แค่ท่อเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อพี่คุยกันใช่ไหม
เนาะ
อันนี้ล่ะ
พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวแป๊บ
อันนี้เท่าไหร่
ไหน
นี่
ว่าอันนี้อันนี้แต่งเลยอ่ะ
นี่
คันนั้นคันนั้นสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
นี่ท่อเดิมหรือเปล่าเนี่ย ท่อเดิม
ก็เดิมครับอันนั้นเดิม
ชอบอันนี้มากเลยเนี่ยสี
อันนั้นเป็น วี อาร์ แปลงเป็น พี แซด อาร์
อ๋อแปลงพี
วี อาร์วี อาร์
แซด อาร์
วี อาร์ ครับ วี อาร์
ครับ วี อาร์ราคามันก็เลยถูก
วี อาร์แปลง ใช่
ตัวนี้เดิมแท้
เดิมแปลงอ่ะนั้นเดิมอันนั้นยุคใหม่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็สภาพเดิมๆอันนี้ก็เป็น พี แซด อาร์ แท้ๆ
อ๋อ
อืม
หายากไหมครับเนี่ย
ยาก ทุกวันนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆเริ่มเริ่มหายากเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะซื้อเก็บกัน
เป็นเป็นรถที่เป็นรถสะสมอะครับ
ครับ
รถสะสม
คนจะเริ่มซื้อเก็บคนยุคเก้าสิบ
ครับ <laughs> หายาก
นี่ไงนี่นี่นี่ นี่นี่
<laughs>
นี่มาซื้อแล้วนี่ นี่ห้าหมื่นสี่
โอ้ ห้าหมื่น
ฮะ
นี่ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่
ใช่
ครึ่งแสน
ห้าหมื่นสี่
เอาสิเอาสิ
นี่ไง
เนี่ยที่เขาโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
โอ้
เซอร์ปิโก้ ห้าหมื่นสี่นี่ถือว่าธรรมดานะถือว่าเป็นราคาต้นๆถือว่าเป็นราคาต้นๆของ
อืม
ตาม
เซอร์แต่ว่าค่อนข้าง
ตามรอบขึ้นไหมพี่
ค่อนข้างคุ้มตรงที่ว่ารถคันนี้มันบิ้วใหม่แล้วก็มันจัดสภาพมาแล้ว
ตามรอบอะไรขึ้นไหม
อืม โอ้ ห้าหมื่นกว่าบาทครับ อู้ตามมือเลย
เงียบๆแล้วนะ เอ้า ถ้าคนเงียบนะ
รุนกันรุนกัน
โก้เหรอ เขา โอนเรียบร้อยแล้ว
ที่ ทำไมราคามันเร้าใจกว่า อาอย่างเลย
เอาง่ายๆเหมือนกับทุกวันนี้เหมือนกับคนเล่นอิซูซุเล่นโตโยต้า
อืม
เปรียบเทียบง่ายๆ
อันนี้เป็นรถตลาดเลยใช่ไหม
รถตลาดวัยรุ่นนิยม
ครับ
แล้วก็อะไหล่หาง่าย
อะไรหาง่าย
แล้วรถแรง
แรงกว่าที่เซตอ่ะ
แรงแบบธรรมชาติแรงแบบ
อันนี้กี่ซีซีเนี่ย
ร้อยห้าสิบเหมือนกันหมด
อ๋อร้อยห้าสิบเหมือนกันหมด
ร้อยห้าสิบ
นั้นยายามาฮ่าไอ้คาวา
นข้างในก็มีรถโชว์นรถของผมเองข้างใน จอดไว้โชว์
อาจี
ถ้าลองถ้าใครเคยขี่ไอ้พวก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแบบสี่จังหวะนะ
อ่า
ลองขี่ให้หมดปอกแล้วลองมาขี่ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบดูและจะบอกว่าคนละอารมณ์ เอาจริง
รถสมัยใหม่กับรถเก่า
ผมบอกเลยว่าคนละอารมณ์เลย จะบอกว่าเอ้าอันนั้นเมื่อกี้เหรอร้อยสี่ร้อยห้าได้แค่นั้นเหรอ
อืม
และแต่ถ้าเป็นพวกนี้ มันจะไม่ใช่แค่ร้อยสี่ร้อยห้า มันจะทะลุสองร้อยไปนู่น
สองร้อยสองร้อยวิ่งสองร้อย
โอ้
ก็
รถร้อยห้าสิบอ่ะ
ทีแซ ทีแซคันแรกที่เฮียเอาจากนี่ไปอ่ะ
หน้าสองกว่า
สองบวกแล้วนะ
สองกว่า
โอ้
แต่ต้องต้องยกเพราะว่าเราไม่ได้ทำ วิ่งขนาดนั้นแล้วหน้ามันจะเอาไม่อยู่รถมันเบามันจะบินแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ลูกค้าลูกค้าซื้อรถไปสามคันแล้ว
โอ้
อ๋อ
นี่ไง
อันนี้อันนี้เจ้านายเจ้านายผมเป็นคนซื้อ
นี่ แล้ว แล้วก็จะมายกอีกคันหนึ่งนี่เพลินว่าพี่คนนี้
ดูลูกค้าไปแต่ยุคเก้าสิบจริง
อันนี้เจ้านายเจ้านายเขาซื้อผมเป็นคนขี่
อ๋อ ครับ
โอ้
เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่เขาขี่ให้ดู
ขายหมดแล้วขายดีมากเลย
ตอนนี้
อืม
หารถยากกว่าขายรถอีก หารถยากกว่าขาย ขายรถเนี่ย โพสต์ไม่กี่วันก็ขายแล้ว
ห้าหมื่นกว่าครับ
แต่ถ้าหาซื้อนี่โอ้ดูแล้วดูอีก
จบไปที่ห้าหมื่นกว่าเนี่ยครับสภาพรถ
ขนาดดูดีๆยังโดนหลอกโดน
อ่า
โดนหลอกยังไงเออโดนประจำผมอ่ะไปซื้อรถมาจากต่างจังหวัดนี่รถเน่าๆเยอะต้องมาเสียเวลาเก็บงานทำเยอะเลย ไปดูข้างในได้ไปดูข้างใน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากรถขึ้นไปด้วยกันใช่ไหม
ได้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 
ทางทางทางเดียวกัน
แล้วลงตรงไหนอ่ะ
สุดยอดเลยครับ
แต่แกงามก็ได้
อ๋อ
นี่ไง
เออ
เนี่ย
ก่อนขึ้นทางด่วนก็ได้
เดี๋ยวมาดูข้างในครับข้างในจะเป็น
อ่า นี่ไง
จะเป็นรถโชว์นะครับ
ตรงฟุตบาทตรงไหนฮะ
จับโยน
ข้างในจะเป็นรถโชว์
ผมก็กดดังไงครับลงมากองรวมกันทีเดียว
เฮ้ยอันนี้อะไรเซอร์วิโก้ไหมนี่
เจอเอ่อ เออา
นี่นะ
อ่า
นี่ไม่ขายใช่ไหม
ขายลูกค้าจองแล้ว
จองแล้ว
ไม่มีรถเหลือแล้ว
อยู่อยู่นี่ไม่มีคันว่างลูกค้าจองหมดทุกคันเลย
นั่นไง อุ้ย
นี่รถ
นี่นี่เสีย
เก็บ
เจ้าของ
ที่ว่างอยู่คันหนึ่งอ่ะ ซี บีอาร์
นี่
อ่ะ
ฮะ
ซี บี อาร์
เนี่ย
นี่ไง
ได้
โอ้ไม่เอาหรอกใหญ่นี่
อุ้ยนี่ เนี่ย
อันนี้อะไร
อันนี้
เอ็น เอส อาร์
เอ็น โฟ
เอส อาร์
เอ็น อาร์ เอ็นโฟ
คันนี้เราที่เอาไปบ้าน
อ่า
ใช่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่คันนั้นมัน อาร์ จี วี
หายเลย
ยังเอาไปเสิร์ฟ
อุ้ยนี่อันนี้สวยเลยนี่เป็นอาร์มโปรด้วยนี่
อันนี้ N N โฟ
เออ
คันที่เป็นสีส้มสีแดงมันสีดำ
อืม
อุ้ยเนาะ
ไม่ขายนะ
เนี่ย มันลงตัวเลยอ่ะ
ผมชอบ ที แซด อาร์ มากกว่า
ฮะ
ชอบ ที แซด อาร์
อ๋อ เอ็น เอส อาร์ เอ็น เอส อาร์ ร้อยห้าสิบ
โอ้
เป็นโปรอาร์มครับ
เห็นที่นอนแล้ว
ฮะ
เห็นที่นอนแล้ว นี่แหละเย็นๆนั่นแหละ
สักนิดแล้วค่อยกลับสักนิดก่อน
กลับ เย็นๆนั่นแหละ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปใหม่ที่หน้าแล้วกันครับโอ้เอารถขึ้นแล้วนะ
ผมบอกได้เลยว่ารายรายละเอียดนี่
อ๋อ เอารถขึ้นแล้ว
โอ้ตัวนี้เดิมๆเลยครับ โอ้ตัวนี้ เดิมมากเก็บรายละเอียด รถมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีเหลือสักคันเลย ซูซูกิ นินจา ตัวนี้ก็นินจา อืม รถมีเจ้าของทุกคันครับ โอนโอน โอนจนหมดแล้วนะครับโอนโอนจนหมดเรียบร้อยแล้ว รอลูกค้ารอจะส่งลูกค้าทุกคันเนี่ย ไม่มีรถว่างแม้แต่คันเดียวครับนอกนั้นเขาจองหมดแล้วครับ หารถยากครับที่จะเอามา ทำใหม่แล้วก็ตั้งขายเนี่ย ก็บอกว่า ขายง่ายกว่าหารถนะครับ เนี่ยดูข้างในครับ ข้างในนี่กำลังปั้นเลยนะครับอู้ เนี่ยครับ กำลังปั้นเลยครับ เอ็น เอส อาร์ N Pro Arm เนี่ย อีกคันหนึ่งครับผมเนี่ย N Pro โอ้
ที่นั่งตกไปดาวคะนองไหม
N Pro Arm
ที่ว่าดาวคะนองออกซ้ายนั่นน่ะตรงนั้นล่ะ
โอ้เป็นรถยุคเก้าสิบทั้งหมดเลยครับ
รถคันไหนครับ
นี่ครับ นี่กำลังขึ้นลำเลยครับ กำลังขึ้นลำ เอ็นโปอาร์ม สวย สวยเลยนะครับผมชอบเลยตรง เอ็นโปอาร์มนี่แหละ เก็บรายละเอียดดีทุกจุดเลยครับ เก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ เหมือนกับ ประกอบทีละชิ้นนะครับนะ เรือนไม้เลยอะไรเนี่ย ทำใหม่หมดประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น เหมือนเออได้รถมาคันหนึ่งนี่ก็ ล้าง ถอดออกมาให้หมดครับ ทำความสะอาดเก็บสี พวกน็อตพวกอะไรนี่ทุกจุดครับ นี่น็อตใหม่หมดเลยหมดเลยนะครับ อืม สะอาดมากเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้อีกคันหนึ่งครับ โอ้เซอร์ปิโก้ อือหือ
คันนี้แสนหนึ่งนะคันนี้
แสนหนึ่ง
ได้ แสนหนึ่งที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อ เขาเรียกว่ามันเป็นรุ่นพิเศษในยุคนั้นแล้วคน
อืม
เก็บกัน มันมันมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็น Serpico เอส อี ปี เก้าแปด ที่เขาเรียกกัน
อ๋อ เอส อี
ใช่ เอส อี เก้าแปด แล้วมันเป็นรถที่หายาก
ครับ
ราคามันก็เลยไปแต่ว่าที่มันแพงเพราะว่าอะไรเบิกใหม่เกือบทั้งหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะเครื่องนี่คือเบิก เครื่อง คาบูอะไรพวกนี้เบิกแบบ
ก็คือก็คือรื้อรื้อออกรื้อออกหมด
เหมือนป้ายแดงอ่ะใช่ใช่
ก็คือ หาอะไรมาประกอบทีละทีละชิ้นทีละชิ้น
ใช่ ใช่ แต่ว่ายังไม่เสร็จอันนี้ยังต้องเก็บงาน
<laughs> แสนกว่ายังไม่เสร็จเลย แสนยังไม่เสร็จเลย นี่ครับ เป็นแสนนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย คือแบบ เครื่องนี่เก็บรายละเอียดทุก ทุกชิ้นทุกทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย เครื่องนี่รื้อออกมาเลยทำในเสื้อทองครับ
ก็มาทานต้อง
หนึ่งสี่แปดศูนย์ครับ หนึ่งสี่แปด ดูดิครับพวกรายละเอียดต่างๆนี่ เครื่องนี่กิ๊บเลยครับ นี่ยังเก็บไม่เสร็จนะ
ทีนี้ให้ผมด้วยนะ
ยังเก็บไม่เสร็จนะครับเรือนใหม่
ในวันนั้นที่จะทำอ่ะ
อ่า
เรือนใหม่นี่ก็
โอเคโอเค
ให้มันเป็นรูปเดิม
ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับเรือนใหม่
ทำยังไงก็ได้ จะเปลี่ยนจะอะไรก็ได้
แต่ว่ามีตังค์อยู่ในซอง
ยังสวยเลย
เออสวยเลย
สียังสดอยู่
เอาสินี่น้อง
ว่าตอนเวลา
แสนหนึ่งยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ร่วงหมด
ฮะ
ไม่ต้องพูดถึงนี้ร่วงหมดเลย
ตัว เอส อี อ่ะ หนึ่งสี่แปดเก้า
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวผมล้างให้เลย
ได้
อืม
เดี๋ยวล้างให้
เออกูไม่ได้
ฮะ
ได้เลยเอาลงมัน
ขี่เข้าไปเขาจอด
เอ็นโปอาร์ม
จะ
ได้ครับเดี๋ยวล้างให้เลย
เติมเต็มถังแล้วไอ้สีมันเหมือนสีที่เขาพ่นมาอยู่ในถัง
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายเนาะ
ก็เลยล็อก
จะแบบรื้อออกหมดแล้วก็ประกอบทีละตัวทีละตัวหาอะไหล่มาใส่ดิ
ไม่ซื้อนั่นแล้ว
สี
ใช่ใช่
เออหารถมายากแล้วหาอะไหล่ก็
จริงๆข้างในไม่ต้องพ่น
เอาเรื่องกันนะ
ใช่
มันคือร้านบางร้านมันล้างง่ายไงแล้วก็มันก็พ่นง่ายไง
นิ้งนองสนใจจะเอาสักคันหนึ่งครับน่าจะนิ้งนองว่าจะเอาคันนี้ครับ <laughs> แสนกว่าบาทนะครับ
เปลี่ยนเลย
แสน อืม
ไม่บอกเลยบอก
ทีนี้พอสีมันโดนน้ำมันมันก็เลยยุ่ย
ใช่ อันนี้ก็คือแสนแสนแสนหนึ่งนะก็คือทำใหม่หมดเลยทั้งเครื่องทั้งอะไร
มี
เอ๊ยยังไม่เสร็จนะ
ลองสองคัน
อืม
อ่า อะไรแถละตัวที่ใส่อะ
นี่พี่
โมเต็มอะแล้วมันเป็นปีปีลึกปีแรกๆอะ
พี่เอาตัวนั้นอ่ะมาใส่นี่ก็ได้เอาตัวนี้ใส่นู่น
หนึ่งสี่แปดเก้า
ครับ
อ่า
แล้วพี่ไปหาตัวนั้นมาให้ผม
เป็นปีแรกๆที่ มันหายากไงปีของมันมันแพงกับปีด้วย
อืม
อืม ไอตัวนั้นนะ
แล้วก็
นั้นห้าหมื่นกว่า
ครับ
นี่แสนแล้วเนี่ย
ยังไงแล้วก็ถอยผมไปใส่ที่
โอ้สมัยก่อนนี่
แล้ว
ถ้าซื้อเก็บไว้นี่สมัยนี้ผมว่ารวยเลย
แล้วผมก็ลองของใหม่ไง
อยู่เดี๋ยวเขาจะเอ็นนินทา
ด้วย
เนาะ
เราว่า
ครับ
ใช่ไม่ใช่
เรา
ชุดนั้นที่เขามาขายให้สองสาม
ไม่ใช่
คุยกันพี่ยังไม่มา
พันเอง เนาะ
ครับ
อันนี้นอกรอบ
สองสามพัน
เดินเดินไป
ทุกวันนี้ครับ
นี่ไง
โอ้โหถ้าไม่มีเงินแสนเงินหมื่นเงินแสนนี่แตะต้องไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ย
ไม่ได้ขี่เลยนะจอด
คุยกับเฮียไม่บอก
หาตามร้านของเก่า
วันนี้มาฟ้าใส
เล่น เล่นเล่น
เนาะ
แต่ต้องมีของแถมกลับบ้าน
น่าจะมีอยู่ร้านของเก่า
ร้าน นั่นแหละแต่สภาพก็
จะเละหน่อย
เออก็ตามสภาพเลย
เราชอบอยู่แล้วยุคเก้าศูนย์
อ
เรามาโมโมทำใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าคันนี้เสร็จอะ
อืม
ถ้าเสร็จตามกำหนดน่าจะต้องขี่รถเราเอาไปแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนี่มาถ่ายให้ดูครับ
ไม่เฮียเขานั่งงเฮียถามเขาอยากเอาไง
ที่ร้านฟ้าใสไรเดอร์ครับผม
เรื่องของเรื่องอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ข้ามแพพระประแดงมาในตัดยาวแล้ว
สวัสดีครับ